เขาเนี่ยถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ความเป็นสสไป สิบ ปี เพียงเพราะเขาเนี่ยถือหุ้นวีลัคมีเดียเอาไว้ iTV เนี่ยถูกครอบงำโดยกลุ่มทุนชินคอร์ป สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee and Story Coffee and Story อี พี นี้นะครับคงไม่พูดถึงชายคนนี้ไม่ได้ ก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนล่าสุดของประเทศไทย ที่ตอนนี้กำลังโดนเล่นงานอย่างถาโถม ด้วยคดีหุ้นสื่ออีกแล้วครับ ที่พูดว่าอีกแล้วนะครับ ก็เพราะว่าหุ้นสื่อเนี่ยมันเป็นปัญหาโลกแตก มันเป็นเหมือนเสี้ยนหนามที่พร้อมจะหันมาทิ่มแทงนักการเมืองไทยได้ทุกคนตลอดเวลา เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยจะถูกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเล่นงานเรื่องนี้เมื่อไหร่ยกตัวอย่างคนที่โดนคดีหุ้นสื่อล่าสุดคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหรือพี่เอกตอนที่เขาเป็นสสอยู่กับพรรคอนาคตใหม่เขาได้ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ความเป็นสสไป สิบ ปี เพียงเพราะเขาเนี่ยถือหุ้นวีลัคมีเดียเอาไว้ ซึ่งมันผิดกับกฎหมายมาตราที่ เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ที่บอกเอาไว้ว่านายกรัฐมนตรีหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆก็ตามห้ามเป็นเจ้าของหรือมีหุ้นสื่อหรือครอบงำสื่อในทางใดก็ตาม ดังนั้นเนี่ยมันไม่แปลกหรอกครับที่หลายๆคนจะรู้สึกกังวลว่าคุณทิมพิธาเนี่ยจะถูกเล่นงานซ้ำรอยกับคุณธนาธรหรือเปล่า กฎหมายห้ามนักการเมืองถือหุ้นสื่อ ถือเป็นกฎเหล็กที่นักการเมืองไทยทุกคนต้องระวังตัวเอาไว้ ส่วนที่มาของกฎนี้เนี่ยไม่ได้มาจากที่ไหนครับ เพราะมันมาจากคนแดนไกลที่เราทุกคนรู้จักกันดี ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรกับช่อง iTV ครับ โดยตัวช่อง iTV คือสถานีโทรทัศน์เสรีแห่งแรกในประเทศไทย แต่ว่าพอมาถึงช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม iTV เนี่ยถูกกลุ่มทุนชินคอร์ปเข้าซื้อและเข้ามาบริหาร จนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือ หนึ่ง ปีถัดมา ก็เกิดการประท้วงของพนักงานที่ออกมาบอกว่า iTV เนี่ยถูกครอบงำโดยกลุ่มทุนชินคอร์ปและมีหลายครั้งที่พวกเขาเนี่ยถูกห้ามไม่ให้เสนอข่าวที่เป็นผลทางด้านลบต่อดร.ทักษิณชินวัตรหรือนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น นี่ก็อาจจะเรียกได้นะครับว่าเป็นการใช้อำนาจครอบงำสื่อเพื่อเป็นผลดีต่อตัวคุณทักษิณต่อมาผู้ประท้วงบางส่วนถูกปลดออกจากสถานีนะครับและนี่แหละครับเป็นการนำไปสู่การฟ้องร้องเป็นคดีความในที่สุด แล้วก็ไม่ใช่แค่ iTV ครับกลุ่มทุนชินคอร์ปเนี่ยยังมีความพยายามในการเข้าซื้อสำนักพิมพ์มติชนที่เป็นหัวหนังสือพิมพ์ใหญ่ในขณะนั้น แต่ว่าถูกต่อต้านจากประชาชนเป็นจำนวนมาก ความพยายามในครั้งนั้นก็เลยต้องยกเลิกไป จากกรณีของ iTV แล้วก็มติชนทำให้เริ่มเกิดความกังวลขึ้นมาว่าจะมีนักการเมืองหรือว่าใครสักคนที่ต้องการใช้สื่อเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสื่อควรจะมีอิสระในการนำเสนอข่าว และวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนักการเมืองอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่หรือไง สื่อมันต้องเป็นกลาง แล้วก็มีอิสรภาพสิ และความกังวลนี้แหละครับเป็นที่มาของมาตรา สี่สิ สิบแปด ในรัฐธรรมนูญฉบับปี ห้าสิบ ที่ระบุเอาไว้ว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะเป็นเจ้าของกิจการหรือถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์หรือโทรคมนาคมมิได้ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่มีกฎหมายเกี่ยวกับการครอบครองหุ้นสื่อเกิดขึ้นในประเทศไทยและต่อมาจนถึงรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตราที่ เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ก็มีการระบุให้ชัดเจนขึ้นว่าคนที่ถือหุ้นสื่อเนี่ยไม่สามารถลงสมัครสสได้และถ้าถูกตรวจเจอภายหลังก็จะต้องออกจากการเป็นสสทันทีแบบที่คุณธนาธรโดนนั่นแหละครับผมคิดว่าเจตนารมณ์ดั้งเดิมของกฎหมายนี้เนี่ยมันมาจากความตั้งใจที่ดีนะครับแต่ว่าพอเอามาปฏิบัติจริงๆแล้วมันกลับถูกเอามาใช้เป็นอาวุธทางการเมืองเพื่อเล่นงานนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามแทนเพราะหลังจากที่คุณธนาธรเนี่ยโดนเล่นงานเรื่องหุ้นสื่อไปแล้วทุกคนก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันใช้ได้แล้วก็พยายามที่จะใช้กฎหมายเนี่ยในการตรวจสอบสสฝั่งอื่นโดยเฉพาะสสฝั่งอนาคตใหม่ในตอนนั้นนะครับที่โดนตรวจสอบเรื่องนี้กันเพียบเลยส่วนฝั่งอนาคตใหม่หรือฝั่งประชาธิปไตยที่เป็นฝ่ายค้านในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมครับก็พยายามที่จะใช้คดีนี้หรือคดีลักษณะนี้เล่นงานคนที่อยู่ในพรรคพลังประชาหรือขั้วรัฐบาลในตอนนั้นเช่นกันเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเทศกาลหาหุ้นสื่อกันวุ่นวายไปหมดเลยแล้วก็ผ่านมาสี่ปีทิมพิธาก็โดนเล่นเรื่องนี้อีกรอบครับทั้งๆที่ช่อง iTV เนี่ยไม่ได้เปิดให้บริการเป็นสื่อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อ่ะถามกันตรงๆเลยถ้าผมอยากจะดูช่อง iTV ตอนนี้ผมต้องเปิดช่องไหนวะแล้วจำนวนหุ้นที่คุณพิธาถือเนี่ยถ้าคิดเป็นสัดส่วนของผู้ถือหุ้นจริงๆนะครับมันแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดพอพูดถึงประเด็นนี้นะครับมันก็มีฎีกาที่ตัดสินคดีที่คล้ายๆกันไปแล้วอย่างกรณีของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ตอนที่เขาโดนคดีนี้เนี่ยเขาถูกถอดถอนสิทธิ์ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่าเขาเนี่ยถือหุ้นสื่อ เอ ไอ เอส เอาไว้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มีคำพิพากษาออกมาว่าหุ้นมันน้อยเกินไปน้อยเกินกว่าที่เขาเนี่ยจะมีอำนาจในการครอบงำสื่อมีแค่นี้มันไม่สามารถชี้นำให้ เอ ไอ เอส ไปทำหรือไม่ทำอะไรได้เพราะงั้นเนี่ยเขาก็เลยคืนสิทธิ์ในการเป็นสสให้กับคุณชาญชัยถ้าเราคิดตามตรรกะแล้วก็มาตรฐานเดียวกันแล้วคุณพิธาก็ควรจะได้รับสิทธิ์นี้โอ้ไม่ดิเขายังไม่ถูกตัดสิทธิ์นี่ว่าก็ไม่ควรจะโดนเล่นงานด้วยคดีนี้เหมือนกันใช่ไหมครับแต่น่าเสียดายครับเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนรู้ว่าที่นี่ประเทศไทยแล้วไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้กับคนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจหรือเปลี่ยนแปลงประเทศนี้เสมอคดีถือหุ้นสื่อก็เลยต้องรอติดตามผลกันต่อไปครับแต่ผมอยากจะฝากเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับถึงผู้มีอำนาจหรือคนที่คิดจะใช้กฎหมายนี้ในการเล่นงานขั้วตรงข้ามทั้งหลายว่าเดิมทีแล้วกฎหมายนี้เนี่ยมันมีเอาไว้เพื่อให้สื่อเนี่ยคงความเป็นอิสรภาพเอาไว้เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถบอกเล่าความจริงแก่สังคมได้แต่ว่าทุกวันนี้ไปถามเด็กอมมือดูก็ได้ทุกคนตอบได้หมดแหละว่าสื่อเนี่ยถูกจำกัดความเป็นอิสรภาพไว้มากน้อยแค่ไหน และไม่ใช่แค่จากนักการเมืองหรือกลุ่มทุนนะครับ แต่ยังมีการกดดันอย่างหนักจากคณะรัฐประหารหรือผู้มีอำนาจคนอื่นๆ ที่ไม่ให้พวกเขาเนี่ยสามารถบอกเล่าความจริงได้ เพราะงั้นเนี่ยถ้ามันยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ กฎหมายห้ามครอบครองหุ้นสื่อเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่กฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่เอาไว้เล่นงานคู่แข่งทางการเมืองเท่านั้นแหละครับ และถ้าใครชอบเรื่องราวดีๆ น่าสนใจที่พวกเราเนี่ยมักจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังทุกอาทิตย์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Coffee and Story.